มา Upskill เพื่อป้องกันข้อมูลของคุณ ด้วยทักษะความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ เรียนฟรี มีใบประกาศนียบัตรให้ พบกับบทเรียนออนไลน์ใหม่ จากสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้านดิจิทัล หรือ TDGA หลักสูตรพัฒนาทักษะด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เบื้องต้น เพื่อให้ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นสิ่งสำคัญ ความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์เป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้าม เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ และเรียนรู้วิธีประเมินความเสี่ยงในการป้องกันข้อมูลที่สำคัญของหน่วยงาน พร้อมวิธีการรับมือและแก้ไขเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เนื้อหาครอบคลุม 6 หัวข้อสำคัญ การประเมินความเสี่ยง ด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ความสามารถในการเตรียมตัว และตอบสนองต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์ กรอบมาตรฐาน ด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ การป้องกันความเสี่ยง โดยการประเมินช่องโหว่ การตรวจสอบและเฝ้าระวังภัยคุกคามทางไซเบอร์ การเผชิญเหตุภัยคุกคามทางไซเบอร์ และการฟื้นฟูความเสียหายจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ โดยทีมวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน ให้ทุกคนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ทันที เพราะการป้องกันข้อมูลของคุณเป็นเรื่องสำคัญ สมัครเรียนฟรีวันนี้ พร้อมรับใบประกาศนียบัตรแบบออนไลน์ได้ที่ tdga.dga.or.th